ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ไม่งั้นก็พากันบุกไปเลย ดูว่าทหารจะยิงเราตายไหม ถ้าเราบุกไปทหารจะยิงเราตายไหมจะยิงประชาชนตัวดำๆนี่ตายไหม
เขมรประท้วงนะครับเขมรประท้วงจะขี้ใส่ด่านนะ <laughs> เดชไอ้ด้วนนะก็โวยวายแล้วก็จะไปกลับไปบ้านเราจะไปยิงต้องยิงเราไหมก็ดูสิทหารจะยิงเราไหมยี่เดี๋ยวจะไปแล้วจะขี้ด่านนี่แหละจะขี้ตรงนี้เลย ดูสิจะทำยังไงดูสิแต่กลับบ้านไปทำไมไม่ให้เราไป ทำไมไม่ให้เรากลับบ้านนี่ นะครับปรากฏโดนจับเรียบร้อย <laughs> โวยวายอยู่คนเดียว นะ นะครับเขมรแขนด้วนอีกปรากฏว่าเป็นขอทานนะผู้ชมนะ เคยมาขอทานอยู่ประเทศไทย นะจะประท้วงจะเข้าประเทศไทยไง เพราะประเทศไทยนี่รายได้ดีนะครับมานั่งเฉยๆนะแต่คนพวกนี้นี่ ถ้าว่าไปเนี่ยท่านผู้ชม บางทีเนี่ยนะเขาเนี่ยนะ ถึงขั้นลงทุนนะ ลงทุนตัดแขนตัวเองนะ นะ มันมีนะท่านผู้ชมประเภทที่พวกแบบลงทุนทำให้ตัวเองพิการอ่ะ แล้วเพื่อที่จะมาขอทานอ่ะ มันมีนะขบวนการแบบเนี้ย นะ นะพวกนี้แบบโอ้ใจถึงมาก นะ ทำให้ตัดแขนตัดขาตัวเองแล้วก็มานั่งขอทาน นะ เพราะรายได้เดือนหนึ่งนี่เป็นแสนนะ เขาไปจับกัน นะไปจับเงินแล้วไปจับกันแล้วปรากฏว่าโอ้โห ไปเจอเงินเจออะไรเงี้ยเป็นแสน นะครับอยู่ห้องแอร์อีกนะเช่าห้องแอร์อยู่ นะคนพวกเนี้ย นะครับโอ้โหเนี่ยเขมรนะทำเป็นธุรกิจนะดีกว่ามาทำงาน หามอะไรแบกหามกรรมกร นะครับแบกหามกรรมกรได้วัน400 500นะ ได้ค่าแรงขั้นต่ำบางที เนี่ยไปขอเงินเนี่ยได้วันละพัน สบายๆนั่งเฉยๆ นะครับ มันมีจริงๆแอดมินเคยเห็นอยู่แถว ไอ้ตลาดปลา แถวบางแสนอ่ะมันจะมีคนหนึ่งโอ้โห เขามานั่งอยู่ได้ยังไงวะเขาไม่มีแขนเลยนะ แต่เขามานั่งได้ยังไงวะเขาไม่มีแขนไม่มีขาเขามานั่งเอ๊ะแอดมินก็สงสัย แล้วเขาเดินมายังไงใช่ไหมมันก็ต้องมีคนพามานะครับ แล้วคนไทยก็ขี้สงสารซะด้วย เห็นคนประเภทนี้ไม่ได้หรอกโอ้ยนะ แต่คนไทยจริงๆเขาไม่ขอทานกันหรอกคนไทยเขามีศักดิ์ศรี นะครับ คนไทยจริงๆอ่ะนะ ถึงแม้ว่าจะพิการอะไรเขาก็ไม่ขอทานเขาไปวาดรูป เห็นไหมมีคนไทยอ่ะพิการอ่ะแต่ว่า เขาไปวาดรูปอ่ะเป็นจิตรกรอ่ะใช้ปาก นะครับจับพู่กันแล้วมาวาด เนี่ย นะจบปริญญาตรีจบอะไรด้วยนะ ไม่มีแขนไม่มีขาเหมือนกันนะ คนไทยนี่เขาสู้ชีวิต นะครับแต่คนเขมรนี่สู้เหมือนกันแต่สู้เป็นขอทาน นะ โอ้โห นะโวยวายโดนจับเรียบร้อยเลย นะครับทำไมไม่ไปขอจาก เขมรใช่ไหม นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ